สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมเซียวนะครับผู้เขียนหนังสือทั้งสี่เล่มนี้นะครับก็ไม่ต้องบอกอะไรมากนะเพราะว่า ผู้ชมคลิปนี้ก็คงมีกลุ่มเดิมนะฮะ รีวิวเซ็ตหุ้นนำตลาดนะครับประจำวันที่ห้าใช่ไหมวันนี้ วันที่ห้าเดือนหกครับห้ามิถุนายนนะครับ ผมเอง ไม่ได้ทำงานประจำมันนะก็เลยไม่รู้จำมันเวลาไม่ได้รู้แค่ว่า วันนี้วัน ธรรมดาหรือวันหยุดนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นวันหยุดพิเศษผมก็ไม่รู้เลยนะ นี่เป็นเรื่องที่ เป็นความพิเศษของผมนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะบางทีจำวันเวลาไม่ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็โอ้โหสัปดาห์นี้นะเซ็ตดีดแรงมากครับ ไหนนะเดี๋ยวนะ วันนี้หยุด วันหนึ่งใช่ไหม กลางสัปดาห์เนาะใช่ ศุกร์พฤหัส อังคารจันทร์นะฮะ เริ่มต้นจากหนึ่งสามห้าหก ไปปิดที่หนึ่งสี่สามห้านะครับ เกือบร้อยจุดนะครับสัปดาห์เดียวร้อยจุดนะครับเซ็ตเข้าสู่โซน overbought แล้วนะฮะ volume โหดชิบเป่งเลยนะครับฝรั่งเข้านะ จากที่ข้อมูลได้มานะครับคือฝรั่งนี่ จัดหนักจัดเต็มมากครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ มีหุ้นอยู่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ติดดอยนะฮะ ท่านใดที่ มีเงินสดและซื้อตั้งแต่ช่วง พันหนึ่งพันนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันสองร้อยมาสามร้อยยังกำไรอยู่นะฮะ ยินดีด้วยครับ ก็ยินดีด้วยกับคนที่ติดดอยนะครับ น่าจะหลุดดอยกันหมดแล้วมั้ง ใช่ไหมครับ ก็ยินดีด้วย ผมเองก็ย้ายนะผมย้ายจากหุ้นตัวเล็กมาเข้าหุ้นตัวใหญ่มาแล้วตอนนี้ ผมเข้าหุ้นเซ็ต ร้อยครับเป็นหลักเลยเพราะว่า ถ้าฝรั่งเข้าเนี่ยนะ เขาก็จะดันหุ้นประเภทนี้หุ้นที่มันเป็น มีสภาพคล่องสูงครับ หุ้นที่มีหุ้นเยอะๆแล้วก็ใช้เงินก้อนใหญ่ๆซื้อได้ครับนะฮะ Market Cap คงระดับ น่าจะหมื่นล้านขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องนี้นะ แต่คงน่าจะเป็นพวกนั้นแหละคือเซ็ตร้อยเนี่ย Market Cap ก็สูงนะครับ ฝรั่งเข้าได้เซ็ตห้าสิบได้ยิ่งดีครับ ฝรั่งก็จะเข้าพวกนั้นแหละแต่ประเด็นคือ ถ้าหุ้นตัวไหนที่มันวิ่ง แรงเกินไปแล้วอย่างหุ้นธนาคารนะ ผมเองก็ไม่กล้าเข้าครับนะฮะ ต้องรอให้มันพักตัวกันว่าเป็นยังไงนะเพราะว่า จากที่ดูนะ upside ยังมีนะฮะหุ้นพวกนี้นะสองร้อยวันอ่ะเส้นสองร้อยวันอ่ะหุ้นแบงก์อ่ะนะฮะ น่าจะไปต่อได้ถ้าฝรั่งเขาจะเอานะ จังหวะนี้เป็นที่ดีครับพักตัวอย่างเงี้ยน่าสนใจว่ามันจะยังไงต่อนะฮะ ก็น่าสนใจหุ้นแบงก์เป็นหุ้นนำตลาดครับช่วงนี้ ใครมีก็ถือว่าสุดยอดนะ K-Bank เคแบงก์ก็เช่นกันนะฮะ เอส ซี บี ได้ข่าวว่าลิงใช่ไหมเมื่อวานเนี่ย เอส ซี บี กับนะฮะ แบบนี้ก็ เข้าสู่ overbought แล้วก็ต้องต้องเจอขายครับไม่รู้จะยังไงจะจะจบรอบหรือพักตัวหรือไม่แน่ใจนะในอนาคตเนี่ยหุ้นแบงก์ก็วิ่งแล้วผมก็ได้ตัวหนึ่งนะผมได้หุ้น ผมขายไปแล้วนะ เค ที บี นะฮะ ผมได้จังหวะที่มัน breakout ตรงเนี้ย ราคาวิ่งมาถึงแท่งนี้ก็แท่งนี้ผมขายแล้วครับ ผม take ไปละ <laughs> ขายหมูอย่างมีความสุขนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คือผมใช้หลักการนะคือ ผมดู top gainer หรือไม่ก็ดู เน้นหนัก top gainer นะ แล้วก็ most active value คุณเช็คเลยนะ ว่า มีหุ้นกลุ่มไหนวิ่งเยอะสุด แล้ว ไล่ดูกราฟครับ ถ้าคุณจำว่าอุตสาหกรรมนั้นมีหุ้นตัวไหนบ้างนะจะดีมากเลยนะครับแล้วคุณก็ไปเช็คดูว่า หุ้นตัวไหนที่มันกำลังจะเบรกฐานสวยๆนะฮะคุณก็เข้าได้ครับนะอย่างผมเนี่ยเห็นครับ มันเปิดกับติดเส้นห้าสิบวันใช่ไหมผมก็ดูเอ๊ะจังหวะหนึ่งมันข้ามมันข้ามได้ผมก็เข้าครับ ได้กำไรทันทีนะสองแท่งเอง สองแท่งสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะผมว่าผมเอาละ ผมไม่ไม่โลภแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็ take ไปตามสไตล์เรานะผมปรับสไตล์มาเป็น swing trade นะครับ กินกำไรคำเล็กแต่หมุน หมุนรอบ ให้มันไวขึ้นนะฮะนี่เป็นหลักการนะครับ แล้วก็จะมีหุ้นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น หุ้นน้ำมันใช่ไหม พี ที ที ตระกูลน้ำมันเนี่ย ดีดดีครับนะฮะ พี ที ก็ breakout ไปแล้วใช่ไหมเบรกนี้ไปแล้วเสียดายเนาะสามสิบแปดบาทเฮ้ย ยังปิ่มๆอยู่นี่หว่านะ อันนี้เท่าไหร่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะฮะ แท่งนี้น่าจะได้นะถ้าใครซื้อนะแท่งนี้ ผมไม่มีนะครับ พี ที ที จี ซี เห็นไหมครับดีดดีมากเลย พี ที จี ล่ะ ดูหุ้นปั๊มนะครับ พี ที จี นี่นำเลยนะ เห็นไหมครับนี่เป็น flag นะครับ flag แล้วดีดไปก็ไปพรวดเลยนะฮะ เอสโซครับเอสโซผมมีเคยมีเช่นกันนะก็ขายขายไปแล้วครับ ขายหมูนะครับขายหมูก็ไม่เป็นไรครับถือว่า เราก็ได้กำไรตามที่เรา คาดหวังไปนะฮะ เอ่อ จะมีสองกลุ่มตอนนี้ใหญ่ๆคือกลุ่มธนาคารกับกลุ่ม น้ำมันฮะกลุ่มปั๊มน้ำมันกลุ่มพลังงานพลังงานน้ำมันนะครับ แต่ที่ยังไม่ไปคือกลุ่มที่เป็นพลังงานไฟฟ้าครับไม่แน่ใจว่าจะเข้าหรือเปล่านะเพราะว่ามันก็วิ่งนำมานานแล้วล่ะนะนำมาช่วงนึงแล้ว น่าสนใจเกานะฮะ นี่เป็น flag นะครับ bullish flag นะถ้าเป็น bullish นะฮะ ข้ามได้ก็มันนะฮะ เอ่ออะไรอีกนะเกาอ่าบีกริมใช่ไหม บีกริมก็คล้ายกันนะครับนี่เป็นเออเป็นจังหวะที่ยังรอแล้วได้อยู่นะบีกริม อ๋ออะไรอีเอบีกริมเกาบีกริมแล้วก็ราดเหรอ สังเกตนะครับว่า กลุ่มพลังงานไฟฟ้านี่ flag กันนะฮะเป็น bullish flag หรือ bearish flag ก็ไม่แน่ใจครับถ้ามันข้ามได้ก็ bullish นะฮะ อ่าอะไรอีกเกามี บี ซี พี อ่ะ บี ซี พี บางอ๋อบางจากคอร์ปอเรชั่นอันนี้ปั๊มไว้ บี ซี พี บี ซี พี จี ครับ ก็ยังรอนะฮะ กลุ่มพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะต้องมีตัวนำครับไม่รู้ตัวไหนเช่นกันยังยังไม่มีชัดเจนนะ จะว่าเกานำก็ไม่ไม่ไม่ใช่ที่นะครับยังรีรออยู่นะ ยังรีรออยู่ว่าเป็นจะเป็นตัวไหนดีนะฮะ บ้านปูนี้ไม่ใช่แน่นอน จี พี เอส ซี อ่า จี พี เอส ซี เป็นไงครับ ยังรอนะครับ จี พี เอส ซี ยังรออยู่นะครับก็เป็นจังหวะที่ดีครับสำหรับการเฝ้านะถ้า ถ้าฝรั่งเขาจะซื้อจริงนะก็คงจะ เกลี่ยไปนะครับเกลี่ยไป คือถ้า ผมเป็นผมนะถ้าผมจะซื้อนะผมจะไล่จนถึง overbought แล้วผมก็ปล่อยคันเร่ง แล้วผมก็ไปเข้าตัวที่ยังไม่ overbought และดันมา ไม่ใช่หลักการนี้นะถ้าเป็นผมเป็นฝรั่งนะนี่เป็นหลักการโง่ๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทางนี้หรือเปล่านะแต่ผมคิดว่า ถ้าเราจะเก็งกำไรช่วงนี้นะครับ ย้ายมาลงหุ้นกลุ่มเซ็ตร้อยเป็นหลักห้าสิบ ห้าสิบก่อนเลยนะห้าสิบเป็นหลักแล้วก็กระจายมาเซ็ตร้อยคุณน่าจะได้ตังค์ง่ายกว่านะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะดูเซ็ตกลุ่มที่ top gainer นะมันจะมีหุ้นเล็กหุ้นน้อยครับแต่ประเด็นคือ จังหวะคุณได้หรือเปล่า จังหวะคุณเข้าซื้อได้ไหม ถ้าคุณ เป๊ะก็เข้าไปครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ อย่างผมเนี่ยนะผมชอบ buy on dip ผมผมชอบ buy breakout เนี่ย ผมจะรอไว้นะครับรอจนกระทั่งมีจังหวะที่ดีแล้วก็เข้าครับจะไม่สเปซสปะครับนะฮะก็ได้ได้กำไรตามที่ อ่าเรียกพอเพียงแล้วกันไม่ใช่กำไรมากมายนะครับนะฮะ หุ้นโรงพยาบาล ก็มีนำนะครับ บี ดี เอ็ม เอส กับ บี เอช นะฮะแต่ว่า หุ้นตัวอื่นก็ไม่มานะฮะหุ้นโรงพยาบาลที่ติด เซ็ตร้อยก็มีไม่เยอะนะฮะมีไม่เยอะ เอ่อแล้วเดี๋ยวนะ อี เอ วิ่งไหม อี เอ อี เอ ก็ติดเส้นนะรออยู่ครับ อี เอ ยังรออยู่นะฮะ หุ้นลงโรงแรมก็ โรงแรมวิ่งไหม โรงแรมมีมิ้นนำนะฮะมิ้นนำไปแล้วครับ จังหวะนี้น่าจะได้เนาะ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบจุดหนึ่ง โอ้ตรงเนี้ย มิ้นอะไร อี อาร์ ดับเบิลยู ครับ อี อาร์ ดับเบิลยู นี่นำเลยนะดีดแรงเลยนะฮะไปแล้วฮะ ผมเข้า ผมเข้าประมาณแท่งแท่งไหนนะประมาณแท่งนี้ครับแล้วผมก็ตกใจขายครับจากนั้นมันก็พรวดไปนะก็ ขายหมูไปนะฮะ หุ้น การสื่อสารล่ะ Advance Advanced ดีดนะฮะประกันบีดนะฮะ ทรงคล้ายๆกับ วี ซี พี เช่นกันนะฮะ ดี แท็ก ดี แท็ก ดีดนะฮะ ดี แท็ก ดีดไปแล้วนะฮะ ข้ามได้ไหม เอ่อ สี่สิบห้าจุดห้า ข้ามได้แล้วนี่อืม True ขออภัยนะครับที่ ตึกข้างๆเขามีการ อ่าเรียกอะไรนะก่อสร้างเสียงดังนะมันจะมีเสียงป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กก็ เป็นการรบกวนก็ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้จะสั้นๆนะผมอัดวันที่ อัดวันศุกร์อัดไว้ก่อนนะเพราะวันเสาร์ผมมีธุระก็เลยทำไว้ก่อนนะอ่าอีกตัวหนึ่งที่แรงคือ Home Pro นะครับหุ้นประเภทอ่าห้างที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างและเครื่องใช้ในบ้านนะครับ Home Pro ดู Home ดู Home นะฮะเห็นไหมครับ วิ่งไปได้วิ่งไปใช้ได้เช่นกันนะครับ ไอ แอล เอ็ม ยังไม่ไปไหนนะฮะ จริงๆแล้วเท่าที่ดูนะครับคือถ้าฝรั่งเข้าจริงนะ setup หลายๆตัวของเซ็ตร้อยเนี่ยนะ มีจังหวะให้เราเข้าอยู่เยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ช่วงนี้ต้องทำการบ้านให้หนักนะครับ ลอง list ดูครับไล่ดูว่าหุ้นไหนที่มันสร้างฐานที่สวยๆบ้างแนะนำนะครับว่า ช่วงนี้ถ้าเป็น breakout ได้จะดีครับ จังหวะดีๆจะสวยเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่คือผมมองนะว่าฝรั่งเข้ามันก็เหมือนกับ ฝนตกหาใหญ่หลังจากที่มันแห้งแล้งอะนึกภาพปะ เสียง กบเขียดอะไรแมลงลงแมลงออกมาหากินทุกคนต่างมีความแบบ อ่ามีชีวิตชีวาครับนะใบไม้ผลินะฮะ เงินฝรั่งก็เช่นกันก็เหมือนฝนตกหาใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่มัน อ่ามัน มันกระตุ้นตามตลาดนะครับมันไม่ laggard อะพูดง่ายๆนะ หุ้นที่ laggard นี่ทิ้งไปก่อนนะแต่หุ้นที่มัน มันตื่นเต้นตามตลาดอะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ breakout ผมว่านะจะได้ตังค์ ดีกว่านะฮะในช่วงหนึ่งในช่วงที่ฝรั่งกำลังเข้าอย่างต่อเนื่องนี้นะฮะ เอ่อแม้ว่าจริงๆมันก็น่าแปลกนะช่วงนี้เห็นไหมครับอเมริกาก็มีปัญหาเรื่องราวของ สิ่งที่เรียกว่า อะไรนะ จลาจลใช่ไหมการประท้วง แต่ตลาดหุ้นอเมริกาก็ไม่ลงนะฮะ มันเป็นความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งรู้นะ อยากจะแชร์ให้ท่านได้ฟังกันคือ ตลาดหุ้นมันไม่แคร์เลยนะ <laughs> ว่าไหม มันจะวิ่งมันก็วิ่งนะมันไม่สนใจว่ามันจะมีข่าวร้ายอะไรนะถ้ามันจะวิ่งจริงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย เหตุผลต่างๆนานานะที่เราได้รับฟังอะไรมานะไม่ว่าจะเป็นข่าวดีข่าวร้ายอะไรก็ตามนะ อย่าได้ คืออยากให้มันมันมันมี impact กับสิ่งที่เรากำลังเทรดอยู่ ให้ดูการเคลื่อนไหวตลาดเป็นหลักครับแล้วเราก็เทรดตามตลาดไปซะนะฮะถ้าเรามัวเอาเหตุผลเหตุผลที่แบบเฮ้ยเนี่ยเหตุผลอย่างเงี้ย ตลาดต้องลงสิแล้วคุณก็เชื่อเหตุผลนั้น บางทีท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้ซื้อหุ้นเลยก็ได้นะฮะ บางทีท่านอาจจะได้ขายก่อนที่จะก่อนที่ราคาหุ้นจะวิ่งแรงก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ท่านดู ดูสภาพตลาด เป็นหลัก ดูดัชนีเป็นหลักครับแล้วก็เทรดตามสิ่งที่ดัชนีเป็นแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ เห็นไหมครับถ้าทุกอย่างดีขึ้นน่ะ เหตุผลใหม่จะมาละ บางโบรกเกอร์จะบอกว่าเนี่ยมันจะไปพันห้าพันหกพันเจ็ดละเห็นไหมครับ เมื่อทุกอย่างมัน มันเหมือนกับ การเคลื่อนไหวราคามันสะท้อนเนี่ยมันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเนี่ยมุมมองคนจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นเองดังนั้นเนี่ย แนะนำให้ท่านเทรดตามราคาครับเทรดตามการเคลื่อนไหวดัชนี มากกว่าการที่ท่านจะเทรดไปตาม ข่าว ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า เหตุผล อาจจะใช้ไม่ได้สำหรับตลาดหุ้นก็ได้นะฮะ นี่เป็นทั้งหมดครับที่ผมอยากจะคุยในวันนี้เนาะสั้นๆนะ ก็แนะนำให้ท่านทำการบ้านช่วงนี้นะครับ เน้นการ breakout นะฮะดีๆนะฮะก็น่าจะได้โอกาสนะฮะ ก็ทิ้งท้ายนะครับ แนะนำเนาะ เว็บไซต์ผมเองนะนี่ผมผมผมแนะนำของฟรีนะผมไม่ได้อะไรนะ เห็นนะ Zyo เจ็ดหนึ่ง ดอท คอม นะครับนะฮะ ท่านสามารถที่ไปอ่านได้นะนี่คลังบทความนะฮะเดี๋ยวผมแทรกลิงก์ไว้ใต้คลิปนะท่าน ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้นะครับเนี่ย ผมจะมีหน้าที่เป็นสารบัญนะครับคลังความรู้นะฮะ มันจะมีช่วงหนึ่งนะที่ผมแนะนำเรื่องของนี่นะฮะ แนวโน้มขาขึ้นอะไรเนี่ยนะถ้าเราไปอ่านดูนะ price pattern นะครับ price pattern ในการ swing trade เช่นกันนะครับไปอ่านได้นะสำหรับช่วงนี้นะในการเทรดนะครับท่านจะได้ประโยชน์มากเลยนะ การซื้อตอน break out เห็นไหมครับเนี่ย อ่า trend following นะครับพวกนี้นะ gap เนี่ย buy on dip price pattern เนี่ยฮะลองอ่านดูนะครับพวกนี้นะ ท่านจะได้ใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ย ครับ with handle ครับ วี ซี พี เนี่ยนะ ผมว่าช่วงเนี้ย ท่านลองอ่านประเภทเทคนิคของผมดูนะแล้วผมมั่นใจว่าคุณจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมได้รวบรวมมาไว้จากประสบการณ์ของผมเองและการ ใฝ่รู้หาความรู้เองนะผมก็ ผมเจอความรู้แล้วผมก็ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวผมมาแชร์ท่านได้อ่านกันแบบฟรีๆนะฮะไม่มีเก็บอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็ ท่านได้ประโยชน์ก็ ถือว่าเป็นความสามารถของท่านไปนะครับผมก็ ทำหน้าที่ผมจบแล้วคือผมแชร์ในสิ่งที่ผมรู้และผมอยากให้ท่านได้รู้ในสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะฮะ ส่วนท่านใดได้ประโยชน์ไปก็ ครึ่งหนึ่งไม่ครึ่งหนึ่งผมว่านะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป็นเป็นผลงานท่านครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านจะนึกถึงผมได้ก็ยินดีนะฮะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผลงานผมนะผมก็มีหนังสือที่เขียนเองอยู่สี่เล่มนะฮะตอนนี้นะ มีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะครับหนังสือเล่มนะครับมีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะเนี่ยนะตามนี้นะ Z Y O B W K S นะครับนะฮะ หน้าตาเพจเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ ส่งข้อความครับไปสอบถามราคาหรือสั่งซื้อยังไงก็ได้นะมันจะมี หนังสือที่ผมเขียนเองก็มีนะฮะความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทนะครับ เนี่ยหุ้นซิ่งสวิงเทรดหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ช่วงนี้ถ้าอยากจะเทรด แนะนำสองเล่มนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดวิ่งดีๆต้องใช้สูตรนี่ฮะสองเล่มนะครับ แล้วก็ส่วนสองเล่มนั้นสองเล่มที่เหลือนะที่เป็นเรื่องราวของ นั่นไง เริ่มยากแล้วเดี๋ยวนะ เนี่ย นักเทรดฮีโร่กับ ความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทนี่เป็นเกี่ยวกับ mindset นะครับ ก็สามารถที่จะอ่านเพิ่มเติมได้ครับแต่ว่าช่วงนี้ หนังสือที่เหมาะที่สุดกับท่านนะสองเล่มเลยนะหุ้นซิ่งสวิงเทรดกับหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ บล็อกผมนะ อ่าเนี่ยฮะ เซียว เจ็ดหนึ่ง ดอท คอม นะครับแล้วก็ไปดูที่หน้านี้นะคลังความรู้ที่ผมลิงก์ไว้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะท่านก็สามารถที่จะไปอ่านเก็บความรู้ได้ครับ รับรองว่า สิ่งที่ผมได้ให้คุณไปในของฟรีเหล่านี้นะครับ ของฟรีจากบล็อกนี้นะ มันจะทำให้ท่านเนี่ยเข้าใจเกมการเทรดมากขึ้นและใช้ประโยชน์ทำเงินได้บ้างนะฮะ อย่าพึ่งมือใหม่นะเน้นย้ำนะอย่าพึ่งรีบจัดหนักจัดเต็มครับแย่ๆ คือ มีความคิดถึงความเสี่ยงไว้หน่อยละกันนะอย่าพึ่ง อ่าอะไรดีอ่ะ อย่าเพิ่งรีบรวยครับเพราะว่าท่านอาจจะซวยได้เพราะบางจังหวะนี่นะเซ็ตมันก็ไม่ไม่เป็นไรที่มันจะวิ่งขึ้นตลอดเวลานะตลอดกาลนะ เผลอๆฝรั่งอาจจะหลอกเราก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเทรดแบบยั้งๆหน่อยละกันนะ เอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วจากนั้นค่อยคิดถึง การทำเงินให้ได้ระยะยาวนะครับ ก็มีเท่านี้ครับขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ